มาต่อ EP 174 part ที่2ครับตรงนี้ รายการที่18ครับตรงนี้รายการ18จะเป็นตะกรุด9กลุ่มของครูบาวังวัดบ้านเด่นนะตรงนี้เป็นตะกรุด9กลุ่มของครูบาวัดบ้านเด่นเลย นี่ครับตะกรุด9กลุ่มของครูบาวัดบ้านเด่นเลย นี่ครับเก่าสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง นี่ครับไปสวยเก่าอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าอย่างนี้เลย นี่ครับรายการ18ตะกรุด9กลุ่มครูบาวังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวังครับตรงนี้รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก นี่ครับปี31ครับตรงนี้ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปี31เป็นเหรียญเก่านะตรงนี้เป็นเหรียญเก่าเลย ครับเลี่ยมเก่าๆนี้เลยครับ หลวงปู่ดูวัดสแกปี31นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ สวยอย่างนี้เลย รายการ19เหรียญประดู่วัดสแกปี31องค์นี้ เอาไปในราคา400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญประดู่วัดสแกปี31ครับตรงนี้ รายการที่19เลยนี่ครับ ต่อไปรายการ20จะเป็น รูปหล่อพระโสธรปี2500ครับตรงนี้ รูปหล่อพระโสธรปี2500นี่ครับรูปหล่อพระโสธรปี2500เก่าๆสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับรูปหล่อพระโสธรปี2500นี่ครับ รายการ 20 รูปหล่อพระโสธรปี 2500 องค์นี้ เอาไปในราคา เอาไป 400 บาทครับ 400 บาทเลย 400 บาทครับ 400 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ก็จบไปแล้ว 20 รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ